สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะวันที่22พฤษภาคม2565นะคะพี่น้องค่ะ ก่อนคำนวณค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะเราไปดูวันที่ 21 พฤษภาคมก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันนี้นะคะพี่น้องวันที่ 21 นะคะแตกรัวๆให้เห็นกันเลยนะคะพี่น้อง เด่นเฉพาะกิจนะคะจะให้3และ2นะคะบนมา399ล่าง87นะคะพี่น้อง มาเข้า3นะคะตัวเด่นนะคะแล้วก็เด่นรวมเข้า9และ9นะคะพี่น้องคะ เด่นพิเศษจะให้7และ6นะคะบนมา143ล่าง95นะคะพี่น้อง มาเข้าเด่นรวมอีกแล้วนะคะเข้า9นะคะวันนี้เด่นรวมจะให้0และ9นะคะวันที่21นะคะ เด่นปกติจะให้4และ3บนมา198ล่าง30ค่ะพี่น้องคะ30มาเลยนะคะพี่น้อง98มาเร็วมากนะคะ98จะให้ ปกติแต่ว่ามา จะให้ VIP นะคะแต่มาปกติเหมือนกับ43นะคะพี่น้องจะให้76มา43นะคะ เด่น VIP นะคะจะให้9และ8บนมา686ค่ะพี่น้องล่าง58นะคะ8เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะเข้าคู่8668นะคะพี่น้อง8558นะคะวันนี้ แตกให้เห็นกันรัวๆจะไปเลยนะคะพี่น้องคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ เด่นรวมนะคะพี่น้อง9นะคะเข้าทุกรอบนะคะแต่ว่ารอบ VIP ไม่เข้าเนาะค่ะเนาะ9นะคะเข้า3นอยติดเลยนะคะ0เข้านอยเดียวนะคะพี่น้องเข้าแต่นอย ปกตินะคะค่ะมาต่อวันที่22พฤษภาคมค่ะ22พฤษภานะคะใจก็จะวนการออกรางวัล21พฤษภามาคำนวณนะคะพี่น้องค่ะ4ตัวบนค่ะ ปกติพิเศษ VIP นะคะปกติ5198พิเศษ6143 VIP 4686นะคะ5บวก1บวก9บวก8บวก6บวก1บวก4บวก3บวก4บวก6บวก8บวก6นะคะได้61นะคะพี่น้องคะ 61ลบ1เหลือ60นะคะบวก1ได้62นะคะพี่น้อง จะจับ2ตัวเหมือนเดิมนะคะหาความน่าจะเป็นของคู่ก่อนนะคะพี่น้องค่อยไปดูตัวเด่นนะคะ สำหรับ FC ใหม่นะคะให้ดูให้เข้าใจหลายๆวันก่อนนะคะพี่น้องค่อยตัดสินใจนะคะ01ถึง09นะคะพี่น้องค่ะ01 02 03 04 05 06 07 08 09นะคะ11ถึง19นะคะพี่น้อง11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะ21ถึง29ค่ะ21 22 23 24 25 26 27 28 29นะคะพี่น้องค่ะ01ถึง09นะคะใจมัก01ค่ะพี่น้อง02นะคะ05 06 60นะคะ07 09นะคะพี่น้องคะ08ก็แล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ11ถึง19นะคะพี่น้องใจมัก11ค่ะ12 21นะคะ14 15นะคะ16 61ค่ะ17 18นะคะพี่น้องคะ21ถึง29นะคะ21 12ค่ะ23 26 62นะคะ28 82 29 92นะคะไปกับทุกตัวนะคะพี่น้อง มาดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนเนาะพี่น้องเนาะตัวเด่นก่อนนะคะ เด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะใจให้1และ0นะคะพี่น้อง วันนี้เหมือนจะมาเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องแต่ใจก็ไม่รู้ว่าจะ เบิ้ลอะไรนะคะแต่ว่าจะบอกเป็นแนวแนว ในว่า จะ มาของ นอยไหนนะคะพี่น้องคะ มื้อนี้เราติดขัดเนี่ยค่ะขอโทษขออภัยนะคะเด่นพิเศษนะคะอยู่ที่7และ6นะคะ เหมือนจะมาเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องคะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลอะไรเนาะค่ะเนาะ เด่นปกติ7และ6นะคะ เด่น VIP 9และ8นะคะพี่น้อง เด่นรวมนะคะเด่นรวมทุกรอบของหวยฮานอยวันที่22พฤษภาคมนะคะอยู่ที่8และ2นะคะพี่น้องคะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะ1สามารถจับกับอะไรได้บ้างนะคะพี่น้อง18ค่ะ12 17 16นะคะแล้วก็ดูคู่ด้านบนนะคะ 0ก็เหมือนกันนะคะพี่น้อง07 06 08 02นะคะแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องคะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ ค่ะประมาณนี้นะคะคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ